ท้ามหาพรหมในชั้นสุดทธาวาดทั้งห้าได้ลงมาประกาศแก่ชาวโลกว่านับแต่นี้ไปอีกแสนปีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกผู้ที่ปรารถนาจะพบพระองค์ต้องรักษาศีลห้าและ,จะเจริญเมตตาภาวนาเป็นยิหมวลมนุษย์และเทวดาได้เกิดความสงสัยว่าผู้ใดจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลก เป็นไปถึงหนึ่งแสนปีหาผู้ให้คำตอบไม่ได้จนกระทั่งสัญญาณบอกเหตุเกิดขึ้น บรรดาเทพย,ยดาและพรหมทั้งหลายได้ประชุมไต่าถามกันว่าผู้ใดจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าระหว่างนั้นเองต่างก็สังเกตเห็นปัญจบุพนิมิตปรากฏแก่สันดุสิทธิเทพบุตรปัญจบุพนิมิตท,ที่ปรากฏคือดอกไม้ทิพย์ที่ประดับกายหิยวแห้ง ทีพยภูษาที่สวมใส่มีสีเศร้าหมองเงื่อไหลออกจากรักแร้มีผิวพ <huh> ันเศร้าหมองปรากฏและรู้สึกเบื่อหน่ายในเทวโลกเมื่อเห็นดังนั้นเหล่าเทพพดาก็พากันเข้าไปอัญเชิญให้จุติจากดุสิตสวรรค์ลงไปเกิดยังโลกมนุษย์สันดุสิตเทพพบุตร ได้พิจารณาถึงปัญจมหาวิโลกะนะอันได้แก่การเวลาคือสัตว์โลกต้องมีอายุไม่น้อยหรือมากเกินไปสมควรที่จะบรรลุธรรมทวีปต้องเป็นชมพูทวีปเท่านั้นประเทศต้องเป็นมัชฌิมะประเทศเท่านั้นตระกูลจะต้องเป็นสองตระกูลเท่านั้นคือตระกูลกษัตริย์ หรือตระกูลพราหมณ์และมารดาต้องเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์และมีบารมีเมื่อพิจารณาเห็นว่ามีพร้อมมูลจึงรับคำเชิญ thank mm -hmm. you